สวัสดีครับ ผมเลเชสิตจากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Odoo นะครับบนเครื่อง Apple Silicon M1 นะครับในการผ่านตัว Docker นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอน step by step เลยนะครับ โดยอย่างแรกก่อนเนี่ยเราคงจะต้องทำการลงเจ้าตัว Docker ก่อน คนที่ไม่รู้จัก Docker ว่าคืออะไรทำไมต้องลง Docker อันนี้ผมขอผ่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่รู้จัก Docker แล้ว แล้วก็เคยใช้ Docker มาก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลง Docker บน M1 นะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ Odoo ที่ผมจะติดตั้งในคลิปนี้เนี่ยจะเป็น Odoo เวอร์ชัน14 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับ แล้วก็มีการ config database แล้วก็เขาเรียกว่าสอนพาทำจนถึงหน้าที่เป็นหน้าแอปจัดการเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเลยเนี่ย ในการที่เราจะติดตั้งเจ้าตัว Docker นะครับ บน ชิป M1 หรือ Apple M1 นะครับ ก็สามารถ search ใน YouTube นะครับ CMDev Docker M1 อันนี้ก็จะมีสอนวิธีการติดตั้งอยู่เป็น step by step เลย ซึ่งจริงไม่ยากนะครับ อันนี้บอกว่าไม่ยาก จริงๆก็คือการติดตั้ง Docker ปัจจุบันน่ะ Docker มันรองรับเจ้าตัว Apple Silicon M1 อยู่แล้ว เราก็คลิกเน็กๆอย่างเดียว ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน แต่ถ้าเกิดต้องการให้เห็นภาพเนี่ย ก็ดูจากในคลิปนี้ได้นะครับ คราวนี้สเปคเครื่องผมสเปคเป็นยังไง บางคนบอก เอ้ย ถ้าเกิดสเปคผมแบบ standard ได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าสเปคเครื่องผมเนี่ย ก็ผมจัดมาให้มันเขาเรียกว่าเผื่ออนาคตนิดนึง ก็เลยจะ แรงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแรม 16 แต่ว่าตัวชิปเองเนี่ย ก็จะเป็นตัวเครื่องเองจะเป็นแค่ Air นะครับ ก็ไม่ได้เป็น Pro แต่ว่าในส่วนตัวผมก็คือเร็ว ไม่มีปัญหาเลย ดังนั้นก็ถามว่าลงแล้วมันจะ work ไหมก็ work ครับ คุ้ม ไม่มีปัญหา คราวนี้ในการที่เราจะลงเจ้าตัว Docker เนี่ยนะครับ ลงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า Docker Desktop แบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีอะไรบางอย่างรันอยู่ นั่นแหละคือ Odoo นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งแล้วก็ลง Odoo บนเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเอาละ <coughs> ในกรณีเนี่ยเวลาที่เราจะทำการ ติดตั้งแล้วก็ลง Odoo บนเครื่องนี้ทำยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นเลยเนี่ยผมได้ทำการสร้างนะครับ จริงๆผมไม่ได้สร้างหรอก ผมก็ไปดาวน์โหลดจากคนอื่นมา แล้วก็มาทำการเขาเรียกว่ารวบรวมเก็บไว้ใน GitHub ของผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งเจ้าตัวลิงก์เนี่ยนะครับไว้ใน description ผมก็คือ Docker Compose ของการลง Odoo เวอร์ชัน14 บน Docker นะครับ โอเคบ้างก็จะมีการ config database อะไรให้เรียบร้อยเลย username password ก็จะเป็นแบบ default นะครับ ก็วิธีการก็คือกดมาที่ปุ่ม raw แล้วก็คลิกขวา save as นะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยไปที่ไฟล์นะของเรานะครับ ในกรณีนี้ผมแนะนำว่าให้ทำการ move ไฟล์ของเราเนี่ยนะครับไอ้ Docker Compose เนี่ยไปอยู่ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ไปตีกับไอ้ตัวไฟล์ข้างนอกนะครับ หลังนั้นเนี่ยก็เปิด Terminal ในโหมดธรรมดาเลยครับ พอเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ cd นะครับมายังโฟลเดอร์ที่เรานั่นนะครับ แล้วก็รันคำสั่งที่ชื่อว่า docker compose up แล้วก็-d อ่ะผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับในเคสนี้เนี่ย นะครับ ตอนนี้ผมจะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้แหละเห็นไหมนะครับเนี่ย แล้วผมก็ ทำให้ดูว่าผมมีไฟล์นี้อยู่ต้องป่ะผมก็เพียงแค่รันคำสั่งที่ผมบอกเนี่ยแหละก็คือเจ้าตัวนะครับ docker compose up แล้วก็-d แล้วก็ enter เลยครับ หลังนั้นเนี่ยมันจะทำการดาวน์โหลดนู่นดาวน์โหลดนี่จนเสร็จสักพักหนึ่งให้กลับมาที่ตรง Docker นะครับ desktop จะสังเกตเห็นว่าจะมีคำว่า Docker running อยู่ แล้วมันก็ทำการ config environment ให้เราแบบสบายๆ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ก็เราจะทดสอบได้ไงว่ามันติดตั้งสำเร็จแล้ว ก็สังเกตจะเห็นว่า port default มันจะเป็น port 8069 แล้วก็เปิด Google Chrome นะครับ แล้วก็ localhost ครับ 8069 เข้าไปเลย ในครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวมันจะขอให้เราทำการเขาเรียกว่า config database ก็ให้ทำการกรอกข้อมูลพื้นฐาน เช่นชื่อ database ก็ใส่เป็น demo user email อะไรก็กรอกนะครับของเราเข้าไป เวอร์ชันที่เรากำลังลงเนี่ยเป็น virtual community community คือไม่ได้ยิงขึ้นคลาวด์ของทางนั้น นั้นข้อมูล password อะไรไม่ต้องกังวลว่าจะเขาเรียกว่าหลุดนะครับ ก็เป็นภายใน local database ก็อยู่บนเครื่องเราเอง ก็ password ก็ตั้งง่ายๆให้มันจำได้ละกัน มันจะมีcheckbox ตรงบริเวณนี้นะครับ พอดีผมลงไปแล้วผมไม่อยากจะมาทั้งทำใหม่ เพราะคลิปมันจะยาว ก็คือมันจะมีcheckbox ที่ว่าจะให้ทำการเขาเรียกว่าโหลดตัว demo data ไหมสำหรับคนที่ไม่อยากจะต้องมาสร้างสินค้าเองทั้งหมดเนี่ย ก็ลองเขาเรียกว่าติ๊กนะครับ ที่บอกว่า use demo data มันจะได้มีข้อมูลจำลองไม่ว่าจะเป็น customer นะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ sale quotation เพื่อเราเห็นภาพการทำงานโดยรวมมันได้ นะครับ อันนี้ก็กดแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะทำการ สร้างให้เรา ก็จะส่งผลทำให้มันวิ่งมาที่หน้าที่ชื่อว่าหน้าแอป นะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งคร่าวๆนะครับบน M1 นะครับ ก็ประมาณนี้ที่เหลือเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลย ส่วนเวอร์ชันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็จะให้ดูว่าไปเช็คที่ setting ครับ แล้วก็scroll มาที่บริเวณด้านล่างสุดเลยเนี่ย ก็ของผมก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ Odoo 14 Community Edition เอาล่ะ คลิปนี้ก็คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆที่มีเจ้าตัวชิป M1 สามารถติดตั้งเจ้าตัว Docker นะครับเวอร์ชัน14 นะครับเวอร์ชัน Community บนเครื่องของคุณได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ